BDMS เนี่ยราคาเป้าหมายเต็มที่เนี่ยของตัว ราคานั้นจะอยู่ที่ประมาณ31บาทนะครับเคยเล่น ไปขยับ29บาท ยืนเป็นเดือนนะครับเพราะนั้นแต่ BDMS เด่นนะเด่นกว่าตัวหุ้นในแง่ของ CPAXT ซะด้วยซ้ำไป CPAXT นี่ ขึ้นไปแล้วไม่กล้าวิ่งฮะไม่กล้าไปนะอาจจะเป็นเพราะ อาทิตย์ที่ ใน 2-3 เดือนที่แล้วมีเรื่องเกี่ยวกับสินค้าภายในเครือของเขานะที่ค่อนข้างเยอะแยะไปหมดเลยนะครับฮะ BDMS นะครับเด่นมากนะครับตัวต่อไปเป็นบางกอกเชนโออันนี้เป็นข่าวฮะ1สัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวเรื่องเกี่ยวกับ ค่ารักษาพยาบาล ประกันสังคมนะที่จะมีลักษณะการปรับนิทางที่เริ่มขึ้นเลยคาดหวังว่าตัวหุ้นตัวนี้จะไป19บาทเป้าหมายจริงๆ21บาทครับเป้าหมายจริง21บาทใน Intrinsic Value แต่ระดับราคาที่แกว่งตัวมากๆเนี่ยจะอยู่ช่วงระดับราคา17บาทถึง18บาท50สตางค์ วันนี้เนี่ยทาง SL มองแนวต้าน19บาท19บาท70จุดรับ18บาทนะครับ18บาทนะครับปลอดภัยหน่อยนะฮะอย่าไปรับ18บาท50เลย18บาท50มันใกล้เกินไปนะครับตัวสุดท้ายครับเป็น CPO ครับ ยังไงยังไง CPO ก็เป้าหมาย70บาทนะครับไม่น่าเกินแต่ขณะเดียวกันเนี่ยราคา66จะข้ามไปที่68บาทก็ยากยากนะมีแรงขายค่อนข้างเยอะแต่พอปลายปีแล้วเนี่ยนะฮะผมคิดว่าตัว CPO คงจะไปได้70บาทนะจุดรับครับ63บาทนะครับ63บาท60บาทเป็นจุดรับที่แข็งแรงนะครับในขณะที่ราคาหุ้น ที่66บาทนี้นั่งดูไปก่อนนะระมัดระวังหน่อยครับเพราะว่าขณะนี้ตลาดเนี่ยเป็นลักษณะของการแกว่งค่อนข้างเยอะนะครับในแง่ของตัวหุ้นนะครับขณะนี้เนี่ยเช้านี้เองเนี่ยไทยพาณิชย์บวกบาท50สตางค์กราฟบวก75สตางค์หุ้นใหม่ T-Man บวกไป40สตางค์นะครับ K-Bank บวกบาท50 Advance บวก1บาท WSA บวก25 20สตางค์ CPF บวก50สตางค์กรุงไทยบวก40 EA บวก10สตางค์ TTB บวก2ตังค์อมตะบวก75ตังค์ IVL บวก25ตังค์ Inset บวก18ตังค์ปูนใหญ่บวก1บาท JMT บวก20ตังค์และ KKP บวก50ตังค์สาเหตุที่บอกหุ้นพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยจะสังเกตว่าบวกนะฮะแต่ลักษณะการบวกเนี่ยนอก หุ้นที่เด่นขึ้นมาตัวเดียวคือ Inset นะหุ้นตัวนี้เนี่ยเป็นหุ้น3บาทอยู่ในกลุ่ม อิเล็กทรอนิกส์เป็นกลุ่มไอ้พวกนี้นะฮะเพราะฉะนั้น ราคาหุ้นยังไม่ได้ถือว่า เด่นมากนักนะมีอีกตัวหนึ่งฮะ WSA เป็นไปตามเป้าหมายฮะวิ่งเข้ามาสู่ระดับ6บาทนะครับเป้าหมายคือ6บาทนะฮะตอนนี้ราคาอยู่5บาท90ครับผมครับคุณนงดีครับ ครับ ครับได้ L T LTS เหรอ โอเค Light Up Total Solution เออ น่าสนใจฮะ น่าสนใจฮะ ว่า ครับ อ๋อ โอเค อืมอืม อืม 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 อ่ะ เป็นอย่างนี้ฮะ ถ้าพูดถึงเป็นหุ้นข่าวแล้วหุ้นข่าวนี้ถ้ามีแนวโน้มอย่างนั้นจริง ในรอบเราว่าในรอบ week แล้วกัน ในรอบ4 week ที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้นเขาเหวี่ยงระหว่าง10 บาทไปแค่12.50 บาทฮะ นั่นหมายความว่าข่าวนี้ไม่ได้มีปฏิกิริยากับเขามากนัก พอมีข่าวอยู่วันหนึ่งเนี่ยมีข่าวอยู่วันหนึ่งคือวันที่เกิดข่าวเนี่ยแล้วกระชากขึ้นไปถึง13.50 บาทเนี่ย วันที่7เดือน10นะฮะเดี๋ยวของไม่ใช่7เดือน10แล้วอันนี้มันเป็นของ week ที่มันขึ้นไปวันที่10เดือน10ฮะกระชากขึ้นไปถึง13.50 บาทหลังจากนั้นเนี่ยพอขึ้น13.50 บาทติดดอยเลยฮะ ตบลงล่างเลยนะตบลงวันต่อมานี่ตบลงมาถึงขั้นถึง ไม่เป็นความจริงตบลงมา9.80 บาทเลยอ่ะ จาก13.50 บาทนะตบลงมาเลยแล้วก็ขณะนี้กำลังรักษาการคือถ้าหุ้นตัวนี้เนี่ยถ้า มีข่าวตัวนั้นจริงแล้วข่าวตัวนั้นจะเกิดขึ้นในอนาคตจริงๆแล้วเนี่ย มีคนทำหุ้นตรงนี้เนี่ยเก่งมากคือไม่ได้ไล่ราคาหุ้นราคาหุ้นเนี่ยถูกไล่ไปตั้งแต่เดือน สิงหาคมราคาหุ้นอยู่5บาทไล่ขึ้นไปถึง10บาทแล้วก็หยุดแล้วก็ยืนรอดูว่าเอ๊ะตกลงจะเป็นยังไงถ้าคุณกระชากขึ้นไปเสร็จมีการตบลงแล้วก็ประคับประคองราคาหุ้นใน1อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้นวิ่งระหว่าง10บาท50ตังค์กับ11บาท นะครับก็แกว่งตัวไอ้ผมว่าที่ผมมองว่ามันน่าสนใจเป็นเพราะว่า1ตัวของ Slow Sto ในระดับ Day เนี่ยมันอยู่ที่ระดับ22คือมันต่ำตามทฤษฎีของเทคนิคนักเทคนิคเขาเนี่ยตรงนี้มันต่ำmoving average เนี่ยเขาอยู่ที่10บาท70 10บาท80ในขณะที่ราคาหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10บาท90นั่นหมายถึงว่าราคาหุ้นอยู่เหนือ moving average ทุกตัวแล้ว ตามทฤษฎีคือเมื่อราคาหุ้นอยู่เหนือ moving average moving average จะ ประคับประคองขึ้นราคาหุ้นจะขึ้นไปข้างบน ตามทฤษฎีนี้เนี่ยไม่เอาข่าวถ้าเอาตามทฤษฎีเทคนิคเนี่ยสัญญาณเป็นสัญญาณบอกว่ามันควรจะไปที่ระดับราคาแนวต้านที่ระดับราคา 13.50 บาท นี่ไม่ต้องใช้ข่าวนะฮะแต่ถ้าเป็นข่าวแล้วข่าวมันจริงนะหรือ ไม่คงต้องตามข่าวฮะไม่อยากพูดว่ามันจริงหรือไม่จริงนะแต่ถ้าตามเทคนิคเนี่ยโอเคละนะแต่ถ้า มันทะลุผ่าน ผมใช้คำนี้แล้วกันถ้ามันทะลุผ่าน 13.50 บาทไปได้มันจะต้องไปไกลกว่านี้เพราะว่ามันเป็น new high หมดแล้วนะทุกอย่างจะ support เนื่องจากตัว slow sto ในระดับ day เนี่ยอยู่ 22 ไปได้อีกไกลในขณะที่ตัว slow sto ในระดับ week เนี่ยนะครับ slow sto ในระดับ week เนี่ยมีความสัมพันธ์อย่างหนึ่งก็คือ มันมีการขึ้นไปที่ระดับ 70 เพราะฉะนั้นมันวิ่งได้ประมาณ2 week มันจะขึ้นไปที่ 80 แล้วถ้ามีเป็นหุ้นข่าวมันจะไปค้างคาที่ 80 ราคาเป้าหมายไม่น่าเกิน 15 บาทจาก 13 บาทไม่น่าเกิน 15 บาทเพราะมัน slow sto มันขึ้นไปแพงในระดับ week นะฮะเพราะนั้นก็ ใช้ slow sto ในระดับ day เล่น เป็นในทางเทคนิคคือสายสัญญาณทุกอย่างบอกในทิศทางที่เพิ่มขึ้นหมดฮะจุดรับที่สำคัญของเขาเนี่ยราคาหุ้นอยู่ที่ประมาณ 10 บาทถึง 10 บาท 50 ตังค์ฮะครับผมครับ นิคมอุตสาหกรรมเด่นกว่าฮะนิคมอุตสาหกรรมช่วงนี้เด่นกว่าในผมเข้าใจว่าในเรื่องการฟ้องร้องกันในสหรัฐอเมริกาในเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยยังมีประเด็นอยู่นะมันเลยทำให้หุ้นของตัว KCE กับ HANA เนี่ยขยับไม่ได้เลยนะจริงๆแล้วหุ้น2ตัวนี้จะเป็นหุ้นเด่นมากในตัวของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะฮะมันมีเพียงแค่เดลต้าตัวเดียวนะที่เป็นพระเอกฉายแสงอยู่ดวงเดียวฮะนะแคลคอม SGI ถูกขายหมดนะ ผมเข้าใจว่าณขณะนี้ที่เรากำลังคุยเวลานี้อยู่เนี่ยหุ้นกลุ่มที่เด่นที่สุดคือกลุ่มแบงก์ เพราะขณะนี้เนี่ยTTB ไล่จากบาท81ตังค์นะเป้าหมาย2บาทไทยพาณิชย์ ขึ้นไป114บาทเป้าหมาย120ในแง่ของตัวแบงก์กรุงเทพนะครับที่ระดับราคาปัจจุบันยืนอยู่เนี่ยนะครับ ประมาณ150บาทเนี่ยนะครับเป้าหมายก็155 160กสิกรไทยก็160ฮะ เพราะตอนนี้กสิกรไทยหลุดจาก150ลงมาเล่น148แล้วนะครับก็เป้าหมาย KTB ขณะนี้ยืม21บาทก็22บาทสูงสุดนะครับนี่ไล่แต่ละตัวหุ้นแล้วนะ ตัวของ KKP ฮะ54บาท50 ตังค์เล่นมากที่สุดเนี่ย Intrinsic Value ได้ประมาณ 57 บาทถึง 60 บาทนะตัวสุดท้ายเป็น TCAP ครับก็ใกล้เคียงกันฮะราคาหุ้นก็ของ TCAP ก็ใกล้เคียงกัน Tisco อีกตัวหนึ่ง97 บาทเนี่ยตอนนี้บวก 25 ตังค์ มากที่สุดก็ประมาณ 103 บาทฮะในตัว Tisco เพราะฉะนั้นณเช้านี้เองเนี่ยกลับมาทั้งหมดคือกลุ่มแบงค์ทั้งหมดนะครับในขณะที่หุ้นที่ถูกแรงขายเนี่ยขณะนี้เป็นพิเทพนะฮะหลุดต่ำกว่า 126 บาทลงไปซะอีกนะฮะเพราะนั้นพี่เทพเนี่ยโอกาสของการพอพี่เทพลงเนี่ยก็ไทยออยล์ก็จะลงตัวปตท.ก็จะลงตัวบางจากก็จะลง SPRC ก็จะลง PTTGC ก็จะลง IVL ก็จะลงนะอันนี้เป็นเกี่ยวข้องกันทั้งหมดนะครับมีหุ้นอีกตัวหนึ่งน่าสนใจครับปูนใหญ่แต่ราคาปูนใหญ่เนี่ยอยู่209 บาทบวกบาทหนึ่งนะครับไอ้ตัวเนี้ยปัจจัยพื้นฐานมันควรจะไปยืนอยู่ที่ระดับ230 บาท250 บาทครับอันนี้ลงอ่อนตัวลงมามากอาจเกิดขึ้นจากตัวสถาบันการเงินที่ไม่ค่อยพอใจกับ ผลการงานนะครับมีลักษณะการขายเหมือนขายช็อตลงมาข้างล่างแต่ผมคิดว่าใครมีเงินเยอะๆเนี่ยนะครับมีเงินเยอะๆเนี่ยก็น่ารักครับปูนใหญ่เป็นหุ้นที่ยังเป็นหุ้นที่น่ารักอยู่ครับผมครับ โอเคครับ โอเคครับขอบพระคุณครับขอบคุณทั้งสองท่านครับสวัสดีครับลาครับสวัสดีครับ